สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเข้าหัวข้อเรื่องก็คือว่าเขาจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนี้นะคะ เราถามหนึ่งคำถามนั่นแปลว่าเราก็จะเปิดแค่ 6 ใบครั้งเดียวนะคะทำไมถึงเปิด 6 ใบ มันคือเกมการเล่นสนุกๆบนโลกออนไลน์ YouTube ของเรานะคะ แต่ถ้าเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ เปิด 1 คำถามชัดเจนเคลียร์คือ 1 ใบของการที่จะตอบนะคะ ไม่งั้นมันจะสั่นคลอนนะคะ เพราะอะไรอย่างที่ว่าไปถ้าหากตั้งคำถามข้อที่1เนี่ยคือตั้งคำถามอันที่1แล้วยังมีคำว่าและหรือเนี่ยไม่รับนะ จะกรอให้ใหม่เองนะคะ คือต้องมีกติกาคือว่า 1 ตั้งคำถามให้ชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยคือตั้งให้เลยนะ อันนี้คือพลังงานก็จะมีความคลาดเคลื่อนนะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะโทรก็ติดต่อมาได้ นะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนี้นะคะ6ใบมากันเลย ฟิวฟิว สู้แน่นอนค่ะ7ไม้1ถ้วย Star อยู่กันไกลนะ มี passion กันมากคนละเขา Devil ใครอยากเรียนอ่านไพ่คะ ฟรีหรือว่ายังไงดี หรือว่าตามศรัทธาดี เพราะมีโปรเจกต์อยู่คิดอยู่ว่าThe Tower แต่บางทีมันคิดคนเดียวไงคะ มันก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจเมื่อถึงเวลาอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่อยู่ดีอยากสอนก็สอนนะ บอกไว้เลย ถึงจะเรียนจบครูมาก็จริงนะ บางอย่างเนี่ย ถ้ามันไม่ถึงเวลาเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์สูงสุดอ่ะ ก็ไม่อยากที่จะทำนะ แม้ว่าเราจะมีองค์ความรู้ในศาสตร์นี้หรืออะไรอย่างไรก็ตาม มันต้องถึงเวลาที่สมแก่การสอนจริงๆ นะ อ่ะ โอเค แต่ถามว่าอนาคตอยากสอนไหม ชัวร์ค่ะ แน่นอน จะไม่ให้ปล่อยผ่านเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเรา ตั้งไว้แล้วกับตัวเอง เราจะฝึกฝนให้มากที่สุด หาคำตอบหาสิ่งที่ ขอนอกเรื่องเนาะ คือ ให้เข้าใจมากขึ้นว่าการเปิดไพ่ของเราเนี่ย เราไม่อยากให้แสวงในเรื่องของเงิน นะคะ เอ๊ะ ทำไมมีแนวคิดแบบนี้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังในแต่ละคลิปเดี๋ยวมันหมด เดี๋ยวจะไม่มีอะไรเล่า อ่ะ 7 เหรียญ มาดูกัน นอกเรื่องเยอะแล้ว ต้องขออภัยสุมาเตอร์เจ้า เรามาดูกันนะคะว่า เขาทำยังไง เขาสู้ค่ะ เขาสู้ความสัมพันธ์นี้ เขาจะไม่ปล่อย นะคะ เขาสู้แน่นอน แม้ว่าคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่เบื้องหลังเขาสู้เพราะอะไร 1 เขาชอบคุณ เขารักคุณ เขาหลงใหลคุณ และอยากได้คุณ อยากครอบครอง อยากได้เป็นของตัวเอง มีความหึงความหวงในตัวเองด้วยค่ะ Genius ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าไม่ได้ดั่งใจเนี่ย เขาก็ต้องได้ให้ได้อะ จองแนวแบบนี้คือชัดเจนนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นกุมนะคะ มังกร ประมาณนี้เนาะพิจิกปะหรืออะไรจำไม่ค่อยได้ช่างเถอะแล้วก็ ใช่ราศีธาตุไหนก็ตามนะคะแล้วแต่เลยพลังงานธาตุสามารถปรับได้ คุณและเขาอยู่กันไกล เขาห่วงมากแต่เขาไม่สามารถพูดตรงๆเขาจะประชด หรือพูดอะไรให้เรารู้สึกว่านี่เขาห่วงนะ เขาสู้ค่ะเขาสู้กับความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณทำตัวแบบน่ารักเกินไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะระวังเขาปรี๊ดแตกใส่หรือว่าประชดใส่หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการเรียกร้องความสนใจให้คุณหันไปหาเขา นะคะ เขาจะออกแนวแบบนั้นพอคุณหันไปปุ๊บ เขาเล่นตัวนะ มี7เหรียญเห็นไหมคะ เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอ้าว สรุปให้ฉันคุยคนเดียวเหรอ เขาลังเลแล้วจะตัดสินใจจะคุยต่อไหมหันหลังให้เธอดีกว่าหันหลังแล้วไงทำเป็นสงครามประสาททำเป็นทำให้แบบว่าปสดได้จะออกแนวแบบนี้ค่ะคนนี้นะ ทำให้คุณรู้สึกว่า อ้าว สรุปจะสู้หรือไม่สู้ เหมือนคุณเธอไม่ต้องการฉันเลยนะคุณจะรู้สึกแบบนี้ด้วยการที่เขาไม่ได้เล่นเกมค่ะ แต่เขามีนิสัยแบบนั้นนิสัยเหมือนคนเล่นเกมแต่มันเป็นตัวเขาค่ะ ลุกละ ปวดขาด้วยความที่เราเนี่ยหนึ่งตั้งกล้องหลายมุมมากเราหาจุดนั่งยังไม่ได้ค่ะ <laughs> เรามาดูต่อไปนะคะว่า เนี่ยเมื่อกี้แหละที่บอกว่าเขาเนี่ยจะทำยังไงต่อไปเขาสู้ และสถานการณ์หลังจากที่สู้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร สามไม้ <laughs> ยังห่างกันอยู่เนาะ separate กัน Magician Queen ไม้ 6 ไม้ เด็กดาบนะคะ แล้วก็6เหรียญความสัมพันธ์นี้จะยุติธรรมค่ะคือคุณและเขาอะ ยุติธรรมในความสัมพันธ์แน่นอนนะมันเหมือนไม่ใช่แค่เขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยุติธรรมแต่มันคือคนสองคนที่ตกลงปรงใจไม่ว่าจะด้วยวิธีการสื่อสารแบบไหนก็ตามวิธีการพูดวิธีการเข้าใจเห็นอกเห็นใจสื่อสารผ่านจิตอะไรได้หมดเลยมันเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้รับรู้ว่าทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจกัน นะคะมันจะออกแนวแบบนั้นเพื่อที่จะดำเนินความสัมพันธ์ไปอย่างราบรื่นกันต่อไป เรื่องของการที่อยู่กันไกล ที่พูดไปตั้งแต่แรก อยู่กันไกลบนโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็จะหาวิธี หลากวิธีมันจะใช้เวลาเพื่อที่จะได้มาอยู่ใกล้กัน นะคะวันที่อยู่ใกล้กันจะเป็นวันที่คุณได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาและเขาก็จะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณว่าเฮ้ยจริงๆมันง่ายคุณดูนี่ไม่ใช่จริงๆมันง่าย แล้วนี่ แล้วมันง่ายกว่านี้นี่ แล้วทำไมไม่ทำก่อนหน้านี้ มันจะออกแนวแบบว่า โอ้ยรู้งี้ทำตั้งนานแล้ว โอ้ยรู้งี้คือแบบ น่าจะเดินเกมให้เร็ว รู้งี้น่าจะแบบ เออ มาหาแล้วมาเคลียร์แล้วมาทำทุกอย่างมัน complete เสร็จคือจบ คือมันจะออกแนวแบบว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้ใช้เวลาคุยกันมานาน ก่อนหน้านี้ใช้เวลางอนกันไปทำไม มันจะเป็นแบบนั้น แต่สุดท้ายก็คือมันก็จะได้ลงเอยกัน ด้วยความที่มีไพ่6ไม้6เหรียญนะ ระวังเรื่องอารมณ์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครนะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เป็นเด็กเด็กที่ค่อนข้างอารมณ์ฉุนเฉียวนะ ต้องระวังเรื่องนี้มันจะมีคนหนึ่งที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าไม่คุณก็เขานะความสัมพันธ์นี้เขาจะสู้และเป็นไปได้เมื่อสองคนนะคะ เห็นพ้องต้องกันอ่ะเรามาดูไพ่นางฟ้า ขอสับแป๊บนึงง่วงมากเลยทำคลิปมา3อันละขาวแบบเรียวๆ New Love เขาคือบุคคลที่มีพลังงานใหม่ๆนะคะ <laughs> จากคนเดิมๆ past life นะคะ ใช่ไหมใช่ เขาคือคนเดิมๆที่คุณไม่สามารถสลัดไปได้มันมีความคามาเล็กน้อยตั้งแต่แรกนะ แล้วเขาก็เป็น new love คือเขาไป transform ตัวเองค่ะนะ เวลานี้หรือที่ผ่านมาแล้วนะ คุณจะรับรู้ได้ว่าก็ดีขึ้นเพราะว่าความสัมพันธ์นี้เคยผิดคลาดผิดหวังกันมาเรียบร้อย แต่สุดท้ายเห็นไหม wedding มีการแต่งงาน มีการทำทุกอย่างให้มัน complete นะคำว่าแต่งงานเนี่ยบางคนอาจจะได้แต่งบางคนอาจจะได้คบ ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ของคนที่คนสองคนได้ลงเอยกันในสถานการณ์นั้นๆนะจะแต่งงานก็ได้ แต่ด้วยความที่เราอ่านไพ่ไง มันเป็นของใครไม่รู้นะคะ ดังนั้นเราจะพูดเป็นกลางๆ แต่ถ้าพูดไม่กลางก็คือสุดโต่งคุณได้แต่งงานกับเขาค่ะจบ จบไหมเดี๋ยวจะไม่พูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะเยินเยอะ ตัวเราเองไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอนะคะ ซึ่งก็อ่านไพ่จบแล้วนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเคสำหรับผู้ที่สนใจ <laughs> คือพูดไปก่อนอะแต่ไม่มีลิปสติกให้ดูเพราะว่าเราเก็บไว้นะลิปสติก light matte lip นะคะ สั่งซื้อได้นะคะ เป็น light matte lip ที่บางเบา คือมีการ test มาโดยตลอด ทดสอบมาโดยตลอดว่า 2 มิลอะลิป1แท่งขนาด 2 มิล เดี๋ยวจะมาให้ดูแป๊บหนึ่งอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ เปิดให้ดูเลยอ่ะมาให้ดูแค่2สีก่อนแล้วกันนี่นะคะ อันนี้คือขนาด 2 มิลเองนะคะ แต่เชื่อไหมว่าจากที่เรามีการทดสอบนะ จริงๆมี6สีค่ะ จากที่มีการทดสอบว่า 2 มิลเนี่ยมันใช้ได้นานตั้ง2เดือนเลยนะ ไม่ค่ะ คือจะบอกไว้เลยว่า เราก็ไม่ได้ใช้ทุกวันเนาะแต่ว่าก็ใช้คืออย่างน้อยคือใช้อะสัปดาห์ละ 5-6 วันอะ แต่ว่าใช้วันละครั้งนะไม่ได้เติมนะคะบอกไว้เลยนี่6สีของเรานะคะ6สีของเราเนี่ยบอกไว้เลยว่า1แท่ง ทุกวันเนี้ย6แท่งเนี้ยใช้มาแล้วตั้งแต่ แบรนด์คลอดได้ประมาณเดือนกว่าก็คือเป็นอีกล็อตหนึ่งนะคะเพราะสั่งไปอีกล็อตหนึ่งแล้วก็ล็อตที่2นั่นน่ะคือเราได้ ล็อตแรกที่สั่งมาเนาะ ก็ใช้อีกอันนึงไปอย่างเงี้ยพอล็อต2มาปุ๊บ เนี่ย6แท่งล็อต2เนี่ยก็ ช่วงนั้นอยู่ช่วงกันยาตุลา ตุลากว่าๆเนี่ย6แท่งอ่ะปัจจุบันนี้ยังเหลืออยู่เลย คุ้มไหม อันนี้คือขายของจริงๆนะคุ้มนะเอาง่ายๆเลยถ้า1แท่งถ้าเฉลี่ยแล้วอ่ะกับปัจจุบันตอนนี้มันผ่านมาราวๆ6เดือนถึง7เดือนเนี่ย6แท่งยังเหลืออยู่อ่ะจ่ายแค่นี้คือ ปัจจุบัน shutdown แบรนด์อื่นเลยค่ะด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนแพ้ลิปใช่ไหมแล้วก็ต้องสรรหาอะไรของตัวเองแล้วก็โอเคจบ นะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยชอบทำธุรกิจอะไรแบบนี้ชอบแบบทำแบรนด์นั่นนี่ค่ะด้วยความที่เราก็ศึกษาแล้วก็ทำแล้วก็เอาตัวเองไปเรียนตรงนั้นตรงนี้นะชอบนะคะ แล้วก็เหมือนอยากรับตัวแทนนะแต่แบบ เราไม่อยากแบบไปให้มันจมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ารับก็เหมือนแบบ มันก็เหมือนช่วยๆกันอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยเน้นแบบว่าส่งขายปลีกเองไปเลยนะคะถ้าขายส่งเนี่ย ถ้าเป็นร้านสินค้าใครนะคะสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ถ้าเป็นร้านสินค้าพวกเครื่องสำอางนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะมีราคาส่งให้แน่นอนนะคะแต่ว่าราคาส่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าถูกจัดนะแล้วก็ไม่ได้แพงจนโอเวอร์จนแบบว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ว่ามีราคาส่งให้แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นในราคาส่งแบบ จะเรียกว่ายังไงดีราคาส่งแบบ10ชิ้น20ชิ้นได้หมดเลยนะเน้นอยากที่จะ ส่งออกแบบว่าให้กับร้านซะมากกว่าไม่อยากมีตัวแทนลอยๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่1เราทำอะไรคนเดียว2มันเหมือนแบบว่าเราอยากขายให้มันเป็น ของจริงที่มันไม่ต้องไปจมกับใครค่ะเดี๋ยวจะได้ยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายแล้วของคือมันขายในตัวอยู่แล้วส่วนใหญ่นะแรกๆโอ๊ยเหมือนเมาท์มอยขายให้คนใกล้ตัวเยอะมากนะคะประมาณนั้นเลยนะนี่ก็จะ มี6สีนะคะสีเนี่ยเป็นสีของโทนสีดอกกุหลาบนะชื่อแบรนด์วีนัสนะคะเป็นชื่อแบรนด์ที่แบบว่า ตัวเองเกิดวันศุกร์อะนะเอาก็เลยแบบว่ามีดาวศุกร์นะคะแล้วก็ตัวแทนก็คือเป็นดาววีนัสก็เลยแบบเอาวีนัสนี่แหละแล้ววีนัสนะคะเทพวีนัส Goddess เนี่ยเขาก็จะมีดอกกุหลาบนะเป็นสัญลักษณ์ของเขาก็เลยใช้เป็นดอกกุหลาบเล็กๆตรงนี้นะคะเห็นไหม ตราสัญลักษณ์ของเราก็เป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ จดอย.เรียบร้อยนะคะ หายห่วงแน่นอนไม่แพ้ลิปแน่นอนค่ะ ไม่ทำให้ปากคล้ำด้วยค่ะ หายห่วงเลยเนาะเพราะเป็นออร์แกนิกค่ะ ค่อนข้างจะสูงหน่อยราคาค่อนข้างสูงเม็ดสีออร์แกนิกนะคะ และแต่ละเม็ดสีก็จะมีความ เข้มอะไรนี่แตกต่างกัน เรามีบทสวดให้ด้วยนะ มันไม่แต่เราชอบเรียกว่าคาถาไง ใครไปทำในวันละมันก็ได้แหละ แล้วแต่ ความสุขความสบายใจนะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย